สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องไปเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าเอาอามัดสุกูสุขคนครับถอตะเขียวตะเอียวนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับ ครับมาผมพอกับสามทิดวันนี้กะช่วงแรงครับพอดีสามทิดเขามาเอาห่อของห่อน้ำเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้สามทิดทำงานครับ ก็เลยมาเห็นเข้าเจ้ากำลังเอาเขาขึ้นเราครับว่าสิซอยเข้าเจ้าจะวางจากข้าวครับ นี่ครับเขาเยซูเยซูคือว่าปาเซียนอาเซียนเฮานี่ละ ยายเซียนเฮานี่ละเยซูเยซูเพิ่นเดือน ทีมงานวัยรุ่นเฮาครับ เพิ่นกอกเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นฝนมันนี่ครับฟ้ามันขี่ฟ้ามันมาเพิ่นก็เลยส่งยันยัน อยู่วัดกับพ่ออยู่วัดครับ เพิ่นย่านฝนตกผู้ใดก็ย่านฝนตกครับก็เลยเฝ้าเอาขึ้น
มันพ่อสิเอาเมียนได้แล้วก็เลยจะ
พ่อเมียนไปจากแดดแล้วนี่
สามสี่แดดอยู่แต่ว่ามันหังบ่ บ่แม่นอยู่อันนั้นเห็นไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้วัยรุ่นเขายก ผมยกบ่ได้หรอกครับ ปวดเอว
บัดนี้
อันนี้ของเป็นของยายซูนะครับพี่ทั้งทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่เลยครับ อันนี้ของตาจำ ตาจำล้านเท่านี่แหละ พอจำพอบานพอเมืองเท่านี่แหละ นี่ครับ มันมาตากไว้เองสิมันไม่มองตากไหมพี่น้องก็ต้องมาตาก เป็นย่อมเป็นยังไว้เองสิครับ นี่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  อันนี้เพิ่นเสียวเท่ครับ อันของของยายซัวเพิ่นเสียวขึ้นไปเทิงเราแล้วครับ เป็นถุงเลยครับเพิ่นบ่เท่ แต่ว่าของอีพีเฮานี่ คุณอีพีจะลั่นเฮานี่เพิ่นสิเท่ครับ อ่ะ ของแต่จำเจ้ลืมลืมของแต่จำครับของแต่จำ ของคุณพ่อจำลั่นเฮานี่แหละ คุณแม่เพิ่นอยู่ไสล่ะเพิ่นไปทางไหนล่ะ คุณ คุณคุณคุณแจ้เฒ่าเพิ่น มานั่งเฝ้าเขาครับ ที่แรกเพิ่นว่าสิบ่เอาขึ้นมื้อนี้ดอก ฟ้ามันแหล่ขี้ฟ้ามันมาแต่ไสบ่ครับย่านบัดนี้ครับผู้ตากเมื่อวานนี่ก็เอาขึ้นก็มีครับ ย่านฝนตกค่ำครับ เอาเอาสามทิศขอยกเขาซอยเพิ่นจักถุงสองถุงกันครับเพิ่นสิว่า เดี๋ยวให้เพิ่นเอาไปเทก่อนครับถุงมันบ่พอพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าให้บ่เต็มเนาะครับเพิ่นสิเท ถุงมันหมดครับเดี๋ยวจะมาให้ใหม่อีกหลายกองอยู่ นี่นี่นี่อันนี้ครับ ไป เราก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับนี่นี่นี่เราอยู่ข้างนอกนี่ครับ อยู่ข้างหน้านี่ ไปเอาไปเทก่อน รถลูกไส้เพิ่นเหรอครับ มีหมองเดียวดิตีเขานี่เจ้าของครับอีตาจำห่อมีหมองเดียวตีเขา อันพี่แม่นบ่เนี่ยสองหมอง เขาเหนียวหมดเตี่ย
เฮียนก็มีกูไว้หันในเฮียนก็มี
เอาไปไว้ในเงี้ยนก็มีเงี้ยนเฮ็ดไว้เขาตัวบ่ได้ไปเฮ็ดไว้คนตัวกัน
เขาเจ้าแหงแล้วเขาไว้ไปก้อนบ้านเดียวขึ้นแล้ว
เตี่ย อัน อยู่ในเงี้ยนนั่นบ่ทันได้ให้ถุงมันบ่
ให้แล้ว
เขาเจ้าเตี่ยโอ้เพิ่นให้ถุงแล้วครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เอา
ห่วย
ขึ้นเหล้า นี่อยู่ในเฮียนเพิ่นนี่ครับ
มันเบิดแล้ว
เฮียน
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวให้
อ้ายเฮียนไส้นะครับเฮียนลูกไส้เพิ่นเฮียน ที่สองเฮาเนาะครับ
นั่นว่า อันให้เอาไว้
ใจเฒ่าเพิ่นก็ เมียนสิ่งเมียนขวางเพิ่นย่านเพิ่นย่านฝนครับฝนมันฟ้าฝนมันแหลมาเนาะครับ บ่ว่าผู้ใดล่ะครับ ยามสิได้ก็ฟ้าวเฮ็ดเอาครับอาเทียฝนตกลงมามันปีเป็นแนวอื่นครับ ไปไปยกเข้าซอยทีมงานวัยรุ่นก่อน ได้ทีละจักถุงวัยรุ่นเฮา ได้ทีละสามถุงเต๋
เวลาหาถุง
เออใครอยู่
เย็บอยู่หันเย็บแม่นบ่
มีแตลูกตาหลานครับเขากำลังดีให้เขายก
สิบเจ็ด โอ้ยจะเห็นแห้งปานนั้นแม่ลูกทงสิขาดเด้
เอานอนลงก็ได้บ่ตั้งก็ได้ วัยรุ่นมันแห้งดีตัว บ่เท่แม่นบ่นี่ เพิ่นบ่เท่เพิ่นสิใครค่าถุงไปเลยครับ
เพราะว่ามัน
มาให้หนาหน้าพี่น้องช่วงนี้ มีแตะเขาตะน้ำครับเรียนของค่ายก่อน ตะวันมีแนวแก่ค่ายอยู่ดอกวัยรุ่นเขาพยาน
นี่แกค่าอีเสือ
ได้ยักถุงก่อนนับไป
จักนับนับได้จักถุงมั้ง
ที่ขายได้ถุง
สิบเอ็ดหกสิบเจ็ดถุงมาตีว่าหัน
โอ้ยกินน้ำมันดอกผู้เดียวมันบ่เกียไก่
ว่าหันแปด แปดให้เจ็ดก่อน เอาขึ้นไปแล้วจังนับก็ได้ดอก
เอาโอเคพ่อแล้วลูกพ่อแล้วรถรถมันสินั่นลูก
จับมันสินักเด้ลูก
มันสิหนักแห้งใกล้ๆดึงดอกอย่าเฝ้าอย่าเฮ็ดนั่นเดี๋ยวรถมันสิพัง ไป รถถอยไปครับอยู่ใกล้นี่ครับเราก็อยู่ใกล้นี่แหละวัยรุ่นเขาแล้วแต่เขาสิเฮ็ดครับ ซอยกันดีครับบ้านสามทิศครับ โอ้นั่นนั่นเห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้ามันสิยกล้อลงมาบักละ เบาเบาเบา มันหนักข้างหัวดิ ซอยกันดีครับซอยกัน ซุ่มในบ้านเขาเจ้าครับซอยกันดีลีครับอยู่วัดกับส่วนหนึ่งเลยครับ แยกกันออกมา แล้วก็อยู่เฮียนของพี่น้องก็อีกส่วนหนึ่งครับ สั่นในเด้อพี่น้องสามทิศกับบ่ได้ขาตั้งกล่องมานำครับมาด่วนๆเดี๋ยวเก็บถุงไป ซุ่ม ผู้ยิ่งเพิ่นกอเขาก่อนครับถุงมันเหมือดครับเดี๋ยวผมสามทิศเก็บถุงก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกำลังเอิ้นลูกน้องมาซอย เอาถุงปุ๋ยมาแล้วพี่น้องมันกอกอีกเท่านี้ละ ปล่อยอยู่ดอก ค่ำแล้วครับ ปฏิขออนุญาตย้าย อาเตียเพิ่นไปทำงานนี่เพิ่นสิว่าบ่ อยู่กับเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิยืนเว้าเพิ่นสิ
เนาะ
เพิ่นสิ
อยู่เฮ็ดบ่ได้พะนะ
<laughs>
อยู่นำเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้พะนะว่า
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดครับเพิ่นว่าผมทำงานเพิ่นเพิ่นย่านผมค่ายนะครับ เพิ่นย่าน บ่ให้เพิ่นกอกไว้โลดครับผู้ผู้หญิงเพิ่นบ่ให้ยากเรื่องกอกครับเดี๋ยวสามทิศสิเป็นคนยกขึ้นครับถ่ายอีแตนคันนั้นลงมาก่อน เพิ่นลงมันเต็มเลยมันแล้วก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายยกครับ ซอยกันดีครับซอยกัน มีอ่ามีป้าเฮานี่แหละครับน้องนุ่งเฮาซอยกัน ผู้หญิงเพิ่นกอกเนาะครับเดี๋ยวผู้ชายยก แบ่งหน้าที่กันไปครับ ไก่มันกัดตากครับพี่น้องไปจำนอกจับไก่ครับเอา ไปที่เฮ็ดยาเฮ็ดกินเนี่ยครับแล้วเพิ่นก็สิกินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะครับเนาะเอาพี่น้องสามทิศสิขออนุญาต ยกเขายกหยังซอยเพิ่นก่อนครับ มันที่ เพิ่นสีมันดูน่าเกลียดเนาะครับมันดูบ่ดีครับสามทิศก็สิซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกจะวางจะเข้ากันครับ ครับท้ายนี้ก็ขอบคุณขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเข้ามาสู่ผู้สุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่ป้าน้องไปยังก็จะค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงในหาจิริยาท่าทางในมุมมองบุคคลสามทิศกะขอโทษขออภัยครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้สำนี้ก่อนครับขอตัวไปยกเขาซอยไปด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ